ขโมยพริก หมกใส่ตูหอม
How I Life ใช้ชีวิตให้คุ้มนะครับ ผมจะพาทุกคนมาที่นี่เลย น้ำเลยครับวันนี้ นู่นเลยจะมีคนดำน้ำอยู่ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนู่นนะ อย่างแรกเลย ลงน้ำมันก่อนเอ้ย โอ้โหยังคนลึก มีตะโบย สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยพึก
ว่ายน้ำมาคนเลย มีบงยางบ่
บี จะบีพูดหันคนละ
มุน ไปหาที่ตื้นกันนะ ไปแล้วหมดไปแล้ว นี่ครับลุงหนวด ลุงหนวดรับจบ ข้อเหลียง ฮะโอ้นึกว่าบริกร
ไม่เห็นแล้วแบบ ไหนเลย
ผ่าน กดเป็นช็อตเป็นช็อตเลย ไหนพี่ชาย นะ ไอ้บ้านรบกวนไปทั้งใส่ก่อนไอ้ ทั้งใส่ก่อน
ไปพุ่นพุ่น
ทั้งพูดบ่
ไปที่ก็ได้ไปที่ก็ได้
ไปเนี่ย
ไปที่ก็ได้ไปที่ก็ได้มี
เนี่ยโอ้เอา ทั้งไหนก็ไอ้ทั้งไหนก็เอาไอ้ดีไอ้
โอ้ยพุ่นก็ได้พุ่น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 ก็ได้
โอ้ทั้งหมดก็ได้
ไปที่ก็ได้กัน
ไปไปไป ไปไหนต่อพี่
ซ้อน
ซ่อน
กุ้ง
อยู่ตรงนู้น ไม่มีอะไรเลย ส่องเลยเนี่ย เห็นไหม
หมกพี่น้อง หมกใส่ตูหอมหอม ทำไมพี่น้อง ไป หมดไปแล้วซ้อนกุ้งแล้ว
เออ เออ
อย่างน้ำไม้
แกงหน่อไม้บ่
เฮียงนะ
แกงหน่อไม้เนาะ
เออเห็นไหม
ใส่ยังไง
มันมียังไงนะแบบว่า
ใส่ยังไงก็
บ่มียังไงเลยอยู่ให้กับหมี
หันน้ำเหมือนแสงเลย
ห้ามอะไร เริ่มแรกต้องมีหน่อไม้ก่อน
หน่อไม้
อย่าหนัง
ยะนาง
ตะไคร้
ตะไคร้
มะพริก
มะพริก
หอมแดง
หอมแดง
ใครก็ได้หอมแดงนะ
ใส่บ่ใส่ก็ได้
เออ
เอา
ผงชูรส
ผงชูรส
เกลือ
เกียร์
หรือว่าใส่เกลือก็ได้ผงชูรส
ใส่หรือบ่ใส่ก็ได้
เออผงชูรส
เอา
ปลาร้า
ปลาร้า
เออแล้วก็ที่ข้าวไว้เลยน้ำตาล ใส่ผันอีผิดภาคก็เป็นผักอีตู
อืม
ผักอีตูก็ แล้วแต่คนมักแล้วก็ผักอีแงะ
อีเงี้ย
เออแล้วแต่คนมัก
อืม
แล้วก็สุ่มยอดสุ่มเหนียวยอดผักยังก็ใส่ก็ได้ได้หมดเลย
ใส่บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่อีแกงก็ไม่ซื้อก็ได้
ใส่บ่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่ใส่แล้วแต่คนมัก
จากเราไปดำน้ำยิงปลากันมา เมนูเย็นวันนี้ของเรา ทำอะไรกินนะพี่
แกงหน่อไม้
เนี่ย <laughs> สูตรอีหลี สูตรอีหลี ไปแกงหน่อไม้ครับแกงหน่อไม้ อันนี้ผักอะไรครับลุงหนวด
ใบแมงลัก
ใบแมงลัก
ผักอีตู
คนอีสานเรียกผักอีตู
พอหอมพอ ไม่เงี้ยมึง เงี้ยมันดูไป แล้วแต่ชอบ ไม่ชอบก็ไม่ใส่
เอาอีกพี่
ตะไคร้ แล้วก็ไม่ผิด
ตะไคร้
พอ
ปักให้พี่ ปักตะไคร้หน่อยฟ้า วิวสวยครับ สวยนะวิวสวยมากเนาะชิวๆ มันก็ชอบถามผมแหละว่า เอ้ยทำไม ใช้ชีวิตแบบบ้านๆติดดินแบบนี้ ผมรู้สึกว่าที่บ้านเรามันได้ทั้งความสบายใจ ความสะดวกสบายอย่างที่แบบมันไม่ได้เอื้ออำนวยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันมีทุกอย่างที่พร้อมจะอำนวยเรา ในแบบ บ้านๆในแบบ ไม่ได้ติดหรูติดอะไรอย่างเงี้ยผมชอบนะ ชอบที่จะใช้ชีวิตติดดินบ้านๆอย่างนี้ นั่นแหละครับมนต์เสน่ห์ของอีสานบ้านเรา และก็อยากจะสืบสานต่อไปเนาะการใช้ชีวิตแบบนี้มันผมรู้สึกว่ามันสนุก แล้วก็เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเลยที่ ผมไม่เคยเห็น
แมทมีบุหรี่ตาข้อยี่ห้อเพนหลักว่ะครับนะ
ไอสัตว์
ดูดจัดประหยัดซื้อ ใส่โพแทสเซียมนะครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่น้อยแซ่บน้อย เราอย่าลืม กดไลค์และซับตะไคร้ให้ด้วยครับ